ພີ່ນ້ອງ ເຕັມເລີຍ. ຮຽບຮ້ອຍ ສຸດແລ້ວ. ປາໝໍ້ນີ້ນອນກາງໄຮ່ເລີຍ. ມີແຕ່ເອົາແນວມາສີດເດີ ດຽວໄດ້ນີ້. <laughs> ເອົາເດ້ ເມື່ອຍແຮງເນາະ <laughs> ປວດເບິດແອວ. ແບະເຮົາ ຂ້າງໂຮງຮຽນກະແບະ ອັນ ບໍ່ແມ່ນແບະ ຫຍ້າ. ໄປ ໄປ ເຂົ້າຄອກ. ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວຄຳໄວ คนโก้ ສຸລິໂຍ บ้านท่า ມີແຕ່ໂກ້ໄປໜ້າ ເງິນຊິໃຊ້ບໍ່ມີພໍກີບ <laughs> ພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າມື້ນີ້ເຮົາອອກມາຈອບສວນເນາະພີ່ນ້ອງ ສວນມັນແກ້ວພີ່ນ້ອງ ເປັນແຖວງາມ ກຳລັງຊິຕິດພີ່ນ້ອງ ປູກໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກມາຈອບສວນກັບນ້ອງຊາຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກໃສ່ ກຳລັງປູກມື້ວານມື້ຊືນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຊິເປັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ຕິດແລ້ວ ຖືວ່າໃກ້ຊິອອກ ໃກ້ຊິອອກຮາກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນແກ້ວນີ້ປູກຄາວດຽວມັນກະຕິດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນແລ້ວ ເວົ້າງ່າຍໆກໍເປັນແລ້ວ. ສວນກະກວ້າງເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂຸດ ທຳມະດາແລ້ວຫັ້ນຂຸດເປັນຄູຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າມັນ ເຮົາໃຊ້ແຮງງານຄົນບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງໃຊ້ແຮງງານລົດ. ນີ້ຂຸດເປັນຄູຈັ່ງຊີ້ທຳມະດາແລ້ວ. ນີ້ເຮົາ ແຮງງານເຮົາບໍ່ໄດ້ດອກ ແຮງງານຄົນ ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ແຮງງານລົດ. ຕະກີ້ໄປຮັບຈ້າງຂຸດຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ໂພນໜຶ່ງ 200 ບໍ່ເດ.
ພໍຢູ່ດອກ ໝູ່ໄຖແລ້ວນັ້ນເນາະ.
ໝູ່ໄຖແລ້ວ ບางທີກໍບໍ່ໄດ້ໄຖ ບາງທີກໍໄຖ.
ໄປພຸ້ນທີ່ຍ່າງໄປເລີຍ ເປັນດິນນ້ຳຮ້ອນນ້ຳຫ້ວຍ.
ໃຊ່ ນ້ຳຮ້ອນນ້ຳຫ້ວຍ
ຢູ່ຫັ້ນເດ້ ເຄີຍລົງໄປບໍ່?
ໄຮ່ໂຕນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຈອບຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ມາເຮັດຫຍັງ <laughs> ມາເບິ່ງຊື່ໆ. ທີ່ຈິງບໍ່ໄດ້ປູກເອງດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີເພິ່ນມາຈ້າງເໝົາ ຈ້າງເພິ່ນເໝົາເລີຍເບິດນີ້ຮະ ປູກເບິດນີ້ ເທິງປູກເທິງຫຍັງເບິດນີ້.
ໂຕນີ້ໄປໃສ ໂຕນີ້ເສຍນະ?
ບໍ່ທັນປູກ.
ມັນມີຮອຍສາບເນາະ.
ເຂົາສຽບເອົາເນາະ. ບາງຄົນກໍວ່າບໍ່ໃຫ້ສຽບ ໃຫ້ເອົາມືຈົກເອົາ.
ມືຈົກເອົາ ເປັນຫຍັງສຽບ?
ຢ້ານມັນບໍ່ເປັນຫົວ.
ไป เจอกันทางหน้าพุ่นแหละ แล้วเฮาก็มาฮอด ไร่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เสียหญ้า ถือว่าหญ้างามกว่ามัน นี่กรรมกรเฮา ไว้ได้เสีย
ไปมาแดงไม่สิรอกู
ดึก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  ไปแล้วก่อนขึ้นเด้อ <laughs> เสียหญ้าเบิ่งหญ้าเบิ่ง บ่เห็นกกมัน เสียแล้วจะมาเห็นแน่ นี่พี่น้องเอ้ย ต้องได้ใส่ยาฆ่าหญ้าได้พี่น้องแน่นี่ บ่ใส่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มัน บ่ไหวเนาะ หญ้าหลายหลาย ตัดหญ้าออกเบิดน่ะจังว่าไคแน่พี่น้องเอ้ย หญ้างามงาม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง เช้านี้ไปจอบเบิ่งมันแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นสวนแม่เฒ่า ตอนนี้สวนของ แม่คำไวเองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เช่าเขาคือกันพี่น้องเอ้ย นี่แคมทาง เฮ็ด กว้างเติบพี่น้อง ประมาณ 2 เฮกตาร์พู้นแหละ โอ้ นี่เอิ้นว่ามืออาชีพเนี่ย <laughs> ซิด ไว้ได้แม่เจ้าหาบ่ทันเขาเด้อ <laughs> ว่า
อยู่ไม่แดง ถ่ายคลิปอยู่เด้อ
ผาเขาเนาะ
ใครช่วยกูมู
ระวังเด้อสนน้องขาดเด้อ <laughs> อยู่ติดกันซ้ำ ไหวเป็นไหว หัวหน้าใหญ่ช้ากว่าหมู่เด้หัวหน้าใหญ่นี่ <laughs> นี่คือพ่อของเราเนาะพี่น้องเนาะ เออ อยากมืดๆแหน่แต่บุกกับเวียกกับงานเนาะพี่น้องเนาะ
ไว้ตากแดด
ลูกชายสองคนก็ ถือว่าหนีแล้วเด้พี่น้องเอ้ยคำใบก็ไปเฮ็ดเวียกประจำการ ร้านเกม เพิ่นบุกผู้เดียวเพิ่น เบิ่งนั้นก็น้องสาว ต้น เฮ็ดหยังอยู่นี่ ไสเสียหญ้าบ่บ่ได้เสียบ่ บัดมันใหญ่แล้วเอาไปขายอยู่หั้นพี่น้องหั้นแม่นโรงงาน รับซื้อมันเนาะ เบิ่งนั่นก็คือตูบของเรา ประมาณนี้พี่น้องดินตอนนี้แม่นเราเช่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าพี่น้องอันนี้ เก็บออกมาจากต้นอะไรนี่ มันยังเน่าแหน่จักหน่อยเนาะ ต้นสิมาเหลืองคักแหละเบิ่ง ชิมเบิ่งก่อน มะม่วงนี่มันหล่นบ่นี่หรือว่าไปเก็บเอานี่ หล่นแน่นี่เนาะอยากเน่าๆแหน่จักหน่อยเบิ่งชิมเบิ่งก่อน พี่น้อง เต็มเลย หวาน มืออาชีพเบื้องสี่ห้าคน ไว้มันไว้เสียหญ้าพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย สุดแล้ว ปลาหมอนี่นอนกลางไร่เลย มีแต่เอาแนวมาสีดเลยเดี๋ยวได้นี่ <laughs> เอาเด้ เมื่อยแห้งเนาะ
เจ็บแอวปวด
<laughs> ปวดเบิดแอว เมื่อยแห้งจนนอนกลางไร่พี่น้องเอ้ย
คนผ่ารุ่นใหม่
ให้พ้นผ่านรุ่นใหม่ โอ้ <laughs> คักเนาะ พี่อ้ายของท้าวผู้คนเก่าได้นี่ ท้าวผู้คนเก่าเพิ่นก็ไปหาเยี่ยงกระป้อม บ่ได้มาเนาะอาทิตย์นี้เนาะ ขึ้นมา เอาเบิดนี่แหละให้เบิดนี่ หักระวังขี้แตกนะ <laughs> ระวังไปโรงหมอสารวัตรอีกได้ <laughs> หมอต้น มะม่วงเขาก็ เก็บเอาอยู่หันเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ไผ เฮ็ดหยัง ให้น้องสาวเฮาหน้าดำนะ เสียหญ้า
เดี๋ยวอยากให้
<laughs> สินอนนี่นะบางที สินอนนี่ นี่พี่น้อง เพิ่นมีปั๊มน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ ปั๊มน้ำมันของน้าสาวของคำไวพี่น้องนี่เบื้องนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเพิ่น บ่มีทุนเนาะว่าง่ายๆ <laughs> บ่มีทุนนั่นแหละ แต่เพิ่นอยากให้เช่าเนาะพี่น้องเนาะไผอยากที่ว่า อยากมาเช่าก็มาเช่าได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เบื้องนี่ บางทีอาจจะมี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นอยาก มาซื้อก็ขายเนาะพี่น้อง ปั๊มน้ำมันอยู่เมืองเลางามแขวงสาละวันเนาะบ้านแม่นบ้านวังเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เพราะว่าเราบ่ได้เปิดเลยเนาะพี่น้องเนาะปั๊มน้ำมันตัวนี้ นี่ ปั๊มน้ำมันข้างไฮ่คำไว้นี่แหละ นี่แหละ ปั๊มน้ำมัน สิเว้าแล้วก็คือสิเป็นปั๊มน้ำมันห้างปั๊มน้ำมันเก่านะแต่ว่าบ่เก่าเนาะแต่ว่ายังใหม่เบิดแต่ว่า บ่ได้เฮ็ดประมาณ 3-4 ปีแล้ว บ่ได้มาขายแต่ว่าหัวใจหัวหยังเอาออกเบิดแหละ เรือนก็ยังงามอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นก็บ่มีเวลาแหน่เนาะ ใครอยากเช่าก็ติดต่อคำไหวมาได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าอยากซื้อก็แม่นมาลมราคากันกับเพิ่นเนาะ เบื้องนี้ได้เฮามาหาหน่อไม้พี่น้องพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็ได้มาเอาแบะเขาพี่น้อง ที่โรงเรียนเก่าเนาะสิว่าแล้วโรงเรียนแต่ข้าวคำไหวเรียนม.7 เนาะ ตะกี้เป็นป่าเบิดแถวนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้ามาเฮิงเลยพี่น้องเอ้ย นี่คำว่าสิถ่ายโรงเรียนคำว่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อป้าคิดฮอดโรงเรียนเก่าดีพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องโรงเรียนเฮา เสียดายแต่บ่มีผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะผู้สาวม.7 เนาะ ถ้ามีผู้สาวม.7 นี่เฮาก็หยอกโลดแหล้วนี่เนาะ <laughs> เขาเลิกเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย5 โมง 6 โมงเพิ่นก็ ตีแปลงเลิกเมื่อพี่น้องป้าบรรยากาศ ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ตึกนี่สร้างใหม่สองตึกนี่เนาะพี่น้อง คำว่าเรียนอยู่ตึกนั้น คิดฮอดโรงเรียนเก่าเนาะพี่น้องเนาะหมู่คู่ผู้ใดเบิ่งคลิปคำไว้นี่ฝากคอมเมนต์ไว้เด้อผู้ใดคิดฮอดเด้อ <laughs> โอ้เดินเตะบ้าน ตอนนี้พ่อเฮาย่างก่อนพี่น้องเพิ่น ย่างไปเอาแบะเขา เดี๋ยวคำไว้สิไป ถ่ายแบะคำไว้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าหลายโตบ่ <laughs> โรงเรียนเก่า นี่ได้ยินเสียงแบะฮ้องแล้ว <laughs> ว้าคือครูโสดดอกอยู่เนี่ย มีคนอยู่เฉยครูโสดครูโสดอยู่ ห้องม.7 แบะเฮา ข้างโรงเรียนก็แบะอันบ่แม่นแบะ หญ้าหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่แบะของเรา ป๊าดโธ่คอออกเนาะ ของจ้ำคอเลย เฮ็ดจะได้สิได้กินหญ้าเบิดมื้อเนี่ยพวก ป๊ายุง โอ้ตัวนี้มีลูกเลยคำไว้ก็บ่ได้เลี้ยงเฮิงแล้วพี่น้องเอ้ยแบะก็ แต่ข้าเอาเมียมานี่ก็บ่ได้สู้เฮ็ด สู้มาหาพ่อบ่ได้สู้มาเลี้ยงแบะเนาะ <laughs> เฮ็ดโคมกัน ไปไป เข้าคอก
เจาะของพี่ดึกพี่ละโอ้ย
ของจำคอเลย หมอนี่บ่ได้กินหญ้า
แกนโบเอา
เฮ็ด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  ไป สถานที่เลี้ยงแบ้ก็แม่น <laughs> เลี้ยงข้างโรงเรียนนี่แหละ คอกเพิ่นอยู่ข้างโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ตึกตัวนี้หรูหราเด้อ คิดฮอดโรงเรียนเก่าเด้พี่น้องเอ้ย อยากมาเรียน ม.7 อีกจักบาท <laughs> จบไปก็พอดีบ่แม่น 4 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 4 แล้ว 4 ปีแล้ว 4 ปีเกือบเข้า 5 แล้วบ่จัก <laughs> ไปเบิ่งคอกแบ้คำไหวพี่น้อง เฮ็ดอยู่นอกโรงเรียนได้ บ่ได้เฮ็ดอยู่ในเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องคอกแบ้เฮา เพราะเฮาสิเฮ็ดในโรงเรียนเพิ่นก็บ่ได้เด้เนาะ เพิ่นบ่ให้เฮ็ด เพิ่นบ่ให้เลี้ยงสัตว์อยู่ในโรงเรียน เฮาก็ต้องเลี้ยงอยู่ข้างเอา คอกแบ้สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เบื้องนี้ก็ร้านขายเครื่องพี่น้องเอ้ย คำไหวเคยถ่ายคลิปตอนนั้น ร้านขายเครื่องอยู่นี่ ร้านขายเครื่องของแม่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่มีคนเฝ้าให้เพิ่นปานใด อาศัยแต่ว่าหลานน้อยมาเฝ้าอยู่นี่ ร้านขายเครื่องคำไหว ตอนนี้เฮ็ดอยู่นอกเนาะพี่น้อง ร้านคอกแบ้ บ่มีคนเฝ้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขังไว้หั่นแหละ แล้วก็เมือเฮือนเฮาคือเก่า นี่โรงเรียนพี่น้อง เอาพี่น้อง EP นี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวคำไหวแหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาสั้นๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย